เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสืบเรื่องจากเมื่อวานข่าวอัปเดตจาก Roblox ที่วันนี้ Roblox สามารถเข้าได้แล้ว สามารถเล่นทุกอย่างได้เหมือนเดิมตามปกติชื่อทุกคนยังอยู่ปกติ ก็ถ้าใครที่ยังเข้าไม่ได้หรือว่าอะไรหรือก็เรื่องที่ใครยังไม่รู้ก็ลองเข้ากันดู ถ้าใครเข้าไม่ได้ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เครื่องน่าจะเป็นที่บัญชีของคนเอง ก็ประมาณนี้ก็สามารถเล่นได้ทุกแมตช์ตามปกติ ทุกอย่างยังอยู่เสื้อผ้ายังอยู่บัญชีทุกคนยังอยู่ ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นอะไรอีก เขาแค่อัปเดตเฉยๆ ก็ตามที่มีกระแสดราม่าว่ามันจะโดนแบนออกไป หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่จริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป